นับแต่ช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมุ่งมั่นช่วยเหลือราษฎร ด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำ ฟื้นฟูดิน ทรัพยากรแหล่งน้ำและป่าไม้ทั่วประเทศ ทรงตระหนักถึงกลไกสำคัญของการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะความผูกพันระหว่างมนุษย์กับป่าไม้ จึงทรงมีพระราชดำริอันละเอียดอ่อนด้วยการเลือกปลูกต้นไม้ที่เป็นประโยชน์สำหรับพื้นที่ พระองค์ทรงอธิบายถึงแนวทางการปลูกป่าพระราชทานแก่ราษฎรไว้ว่า การปลูกป่าถ้าให้ราษฎรมีประโยชน์ ให้เขาอยู่ได้ ให้ใช้วิธีปลูกไม้สามอย่าง แต่มีประโยชน์สี่อย่าง คือไม้ใช้สอย ไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจ โดยปลูกรองรับการชลประทาน ปลูกรับซับน้ำ และปลูกอุดช่องไหลตามร่องห้วย ประโยชน์ที่สี่คือ ได้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ พระราชกุศโลบายในการสร้างจิตสำนึกให้ราษฎรในพื้นที่ร่วมมือกันดูแลป่า ด้วยวิธีการปลูกไม้สามอย่าง ได้ประโยชน์สี่อย่างนี้ นอกจากจะเป็นการฟื้นฟูต้นน้ำลำธารแล้ว ยังทรงมุ่งเน้นให้นำมาปลูกป่าบริเวณอ่างเก็บน้ำในเขื่อน เพื่อช่วยยึดดิน รักษาความชุ่มชื้น เพิ่มปริมาณน้ำฝน ให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำมีมากขึ้น และราษฎรในพื้นที่บริเวณรอบๆ มีไม้ไว้ใช้ ดังเช่น เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระองค์พระราชทานพระราชดำริให้ปลูกป่าพื้นที่ต้นน้ำลุ่มน้ำป่าสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ และบริเวณรอบๆ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งกินพื้นที่ป่ารอบเขื่อนจำนวนกว่า สามหมื่น ไร่ ในสี่อำเภอของจังหวัดลพบุรีและจังหวัดสระบุรี จวบจนวันนี้ ความสำเร็จของโครงการปรากฏเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน ซึ่งทำให้เห็นแนวป่าที่เขียวชอุ่ม การฟื้นฟูของระบบนิเวศป่าเบญจพรรณ และที่สำคัญอย่างยิ่งคือ ความเข้าใจในคุณค่าของป่า และประโยชน์สุขที่เพิ่มขึ้นของราษฎร ความร่มรื่น ป่าบังลม และของป่า ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่มีให้กินให้ใช้ตลอดทั้งปี ชาวบ้านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ไม่เจ็บ ไม่จน ไม่มีหนี้สิน เป็นแนวทางให้ภาครัฐและราษฎรได้ปฏิบัติตามเบื้องพระยุคลบาท ซึ่งเป็นประดุจเมล็ดพันธุ์แห่งแนวคิดป่าชุมชน ที่เปรียบเสมือนธนาคารอาหารของชาวบ้าน ความสุขอย่างยั่งยืนจากป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่พระองค์ได้พระราชทานไว้นั้น ได้พัฒนาทั้งพื้นที่ชุมชน เพิ่มพื้นที่ป่า และจิตวิญญาณของชาวบ้าน ที่ได้ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระองค์ได้ทรงปลูกความชุ่มชื่นลงในจิตใจของพระสกนิกรมาตราบจนถึงทุกวันนี้